มื้อนี้เอาแตะเครื่องในล้วนๆนะจ้า มื้อนี้ลาบสุกเครื่องในล้วนๆแซ่บๆเหมือนกันนะจ้า
เอาละคุณแม่ตอนนี้ก็พอดีเลยครับผม
แม่นจ้าแม่นมันเย็นก็จ้าค่อยมาปรุงกันเนาะมาลงมือปรุงจ้า ผงนัวใส่ก่อนละมื้อนี้
โอ้เอาแซ่บเลยบ่
พริก สิบ่หลายปานใดเพราะว่า
พอเขามีลูกโดดเด้
จ้านายฮ้อยเพิ่นอยากได้ลูกโดด
อืม
นี่
อืม
เป็นตะขมแต่อำลำ
ผมอำลำอำลำลำแม่อำลำ
จ้า
อืม น้ำปลาจักหน่อย ความนัวความแซ่บบ่ต้อง เว้าดอกพี่น้องเอ้ยมันสุดยอดอยู่แล้วครับผม
เติมความหวานจักหน่อย
โอ้ยหวานจังได๋
นี่ละมันสิหวานพ่อ
ว่า
จ้า
สีสันสีสันเกินสีสัน
สีสันพร้อมหวานพร้อมนี่ละ
แม่นบ่
แม่น
มันน้ำแดงนี่แม่เอ้ย โอ้มันน้ำแดงนี่เลย
ความสดของเลือดกับ เนื้อสุกนี่แหละมันสิหวานจ้ะ
บ่เอ้า
อ่ะ สามเกลือจ้ะ
ใส่เข้าไปเตี้ยนบ่แม่
โอ้ยหอมห่วยๆเดี๋ยวสลอบัดนี้
เอาชิมซะกันจักหน่อยกันให้ทั้งบ้านหิวนำ ชิมจักหน่อย
อุ้ยน้ำลายแตก มาซิมก่อน
เป็นจังได
สุดยอดเลยจ้ะ
สุดยอดอีกแล้ว
บอกเลยว่ามันสิหวาน
สวัสดีครับผมโอ้ยมากินของในร้านนี่แหละครับผมแต่มื้อนี้เป็นเครื่องในล้วนๆเลยนะแม่เนาะ
สวัสดีจ้า จ้ะ ลาบสุกแล้วก็เอาเลือดใส่นี่หวานหวาน
หวานจ่วยๆเลยว่ะ
ลองมึงนะพี่น้อง <laughs> ยายน้องซิมแล้วก็ติดใจ
อะไรครับผม ผักที่หลายๆจังหน่อยมื้อนี้
จ้ะ มื้อนี้ยายน้อง
มีทั้งมะเขือ
มีบักกระเจี๊ยบกินสดๆเลยนี่
เก็บมาจากบ้าน
จ้ะ
ผักมี พี่ยาก็เลย ขาดแต่นิดๆหน่อยๆเสริมเอาอ่ะพี่น้องเอ้ย
คันนั่งหน้าร้านก็เสียงรถดังดังจนพี่น้องย่านพี่น้องรำคาญก็เลยมานั่งหลังบ้าน
อ่า อ่า อ่า
<laughs> มาจ้ะมา
อืม
จังได้ก็อดผมภาษาเบิ่งเอาเถอะคือวาลิตนสองตายาย
อืม
<laughs> มา โอ้ย
อืม
กุยเอา เอ้ยหอม
ใส่นี่ก็ มันหอมใส่ความ
หอม
มันความมันในตัว
เพิ่นแนะนำให้กินกระเจี๊ยบสดว่าซั่น
เอา
กรอบดี
ตัวผู้กับกรอบ
เนื้ออ่อนกรอบกรอบค่ะ
แต่หายครบองค์ประกอบของเครื่องในนี่ยากเลยครับผมกันเฮาไปซื้อตามตลาดเนาะมันที่ได้เป็นบางอัน แต่อยู่นี่ครบเบิดเลย ทั้งไส้ทั้งตับทั้งผักขี้ริ้วดำทั้งผักขี้ริ้วขาว
ถ้าซั่นปฏิวัติอันใส่ไปโลดเครื่องในตับไตใส่พุงยัดไปโลดว่าซั่นเพิ่นว่า <coughs> ใครจะกินก้อยใส่กะบอกได้ เพราะบางคนก็บ่กล้ากินใส่นะพ่อเนาะต้องถามเอา
เฮ็ดให้สุกกันก็ได้
จ้า
ทำบ่กล้ากินชุน
ใส่ลวกก้อนก็แซ่บเลยพ่อมันหอม
แต่ว่า มันจะมีพวกปูใส่ขอดให้อยู่ครับผม พวกนี้ก็สุกแล้ว
ติดใจ
สำหรับ ลาบเครื่องในจังซี่ก็ ไผสิเฮ็ดตอนใหญ่ตอนน้อยก็ได้เนาะ
จ้า
ที่ใส่เนื้อผสมน้ำก็ได้อันนี้เป็นเครื่องในล้วนๆเลย
ลาบสุก แบบซอยก็ได้แบบฟักก็ได้ บอกแกน้องได้จ้ะ <coughs> อันนี้ก็แซ่บ
แล้วน้องสาวที่ อยู่ทางไกล มันก็โทรมาบอกว่ามาอยู่ไหนก่อน
เดือนมกรา
โอ้ยเนาะ
น้องสุปานี่
คืนฮอด บ้านเฮาหลายเอา คืนฮอดทุกคนครับผมบ่ว่าอยู่ทางไกลทางไกลคืนฮอดคือเก่าครับผม คุณแม่ทั้งอยู่เชียงรายก็ คุณแม่อยู่สุราษฎร์ คุณแม่อยู่ทางนครพนม
ทุกผู้ทุกคนพี่น้องทุกทุกคนคิดฮอดคือเก่าจ้ะ
ส่วนมาก FC ของนายฮ้อยก็สิเป็นผู้สูงอายุ
จ้า
แต่ว่าวัยรุ่นก็มีนะครับผมมากินมันนี่ก็มี
วัยรุ่นสายโหด
พาพ่อพาแม่มากิน
ก้อยใส่ใส่อ่อนน่ะถ้าพี่น้องบ่สั่งเยอะน้องก็บ่ใส่ให้ได้ใส่อ่อน
แม่นเนาะ
จ้ะการกินบ่เป็น
ยายกินบ่เป็นบางคนก็
บางคนกินแล้วก็ติดใจบางคนกินแล้วก็บอกว่า
บางคนก็แอนตี้
บ่ถนัด สายโหดอีหลีนี่บอกจัดเต็มเลย
คือข้อแบบทั้งเหนือเขาก็เฮ็ดการเฮ็ดได้อะ
จ้ะ
ทั้งเหนือมันก็สิเฮ็ดเครื่องในสุก
จ้ะ
ครับผม
เซียวแบบแห้งก็ได้เซียวแบบ ฉ่ำๆก็ได้จ้ะ
แม่น เขาก็มี ผงลาบจากทั้งเหนือ
จ้ะ
แต่ว่าก็สิบ่คือเพิ่นทั้งเหนือ 100% ดอกครับผม
กินพอหายอยากก็
ทางนี้ถนัดทางอีสาน
น้องยุ่น คุณนายแล้วบอกว่า ไม่ต้องไปเหนือแล้วมาหายายนงก็ได้กินแล้วลาบเหนือค่ะแซ่บ
คนอยู่หมู่บ้านปีชาติ
เรามาทุกอาทิตย์ พอลองไปกรอบ
เอาเลย มากระเจี๊ยบกับผมบ่คายถือกัน
มา
ไงบ้าง ก็คือ
ครับ น้องไปแนะนำ
มันแซ่บกว่า กินนั่น ลวกด้วย
จ้ะ
ลวกมันออกเป็นเหนียวๆ บ่ได้มากินมะกะเจี๊ยบดิบบ่เนาะ อืม อืม อืม
แซ่บอีหลี ลาบกันใส่ใส่อ่อนเดี๋ยวน้องมากมัก มันหอมมันขึ้นฮอดบ้านเนี่ย
ทุกมื้อนี่บ่ต้องห่วงนะครับผมพวก ที่ว่าเป็นนั่นเป็นนี่เพราะว่าเนื้องัวก็ผ่านอย.ผ่านหยังแหละเพิ่น คนที่เชือดคนหยังเนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าที่เพิ่นเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าคือสมัยตะกี้ มื้อนี้เรื่องก็เป็นระบบฟาร์มปิด
จ้ะ
อืม
คำก่อนน้อยๆ ก้อยคำใหญ่ๆสูตรยายน้อง
เฮ็ดให้เบิ่งครับผม เฮ็ดให้คนอยากกินข้าวนำ เราคนอีสานมันเฮาสิมาอยู่ เมืองใหญ่เนาะ
จ้ะ
เรื่องทางไกล อยากกินแบบนี้ ให้ลูกให้เต้าเฮ็ดให้กินครับผม เอาเครื่องในมาซื้อแต่เครื่องในมาซื้อในห้างก็ได้ เพราะว่ามันจังได๋มันก็ถูกอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ บอกว่า เฮ็ดคือไอ้น้องเฮ็ดกินแหน่มา เปิดก็ไปใน YouTube <coughs> โอ้ โหมันจะแซ่บปานนี้ เนี่ยกันใช้เลือดมันสิหวานสิล่ะพ่อ
เพราะว่า คนเหมือนเฮาบางที่
เพราะว่าเนื้อมันสุกแล้วนะ
เฮาอยู่แดนไกลหนึ่ง อย่างหนึ่งเฮาก็ห่างจากบ้านเกิดมาแล้ว จากบ้านมาไกล มันก็สิคิดถึงความหลังดีล่ะผม อยากกินแบบเก่าๆบรรยากาศเดิมๆมั่ง มันบ่มีดอกครับผมส่วนที่ ลืมความเก่าความหลัง 100% ของเจ้าของได้ หายาก
โอ้หึมๆอย่าตกใจเด้อพี่น้องเอ้ยมือตึ๊บมาแล้ว <laughs> นำก็พ่อ
หน้าฝนก็คือแหละครับผม
ขั้นไปนั่งหน้าร้านก็เสียงรถดัง ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็เน้นย้ำที่มาเฮ็ดอยู่ร้านครับผมเพราะว่า
จ้า
ไปบ่ทัน คือฮอด พี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลก็จะไปเฮ็ดอยู่บ้านก็มืดก่อนแล้วครับผมรถก็ติดคาเด้ช่วงหน้าฝนเนาะ
มาเจ้า
เจ้าสิขับรถกลับบ้านได้ บ้านนายฮ้อยห่างจากตรงที่นายฮ้อยขายของประมาณ 7-8 กิโลครับผม
2 กิโลอัน 2 ชั่วโมงก็บ่ฮอดพ่อ
8 กิโล เออเด้อ
รถติด
ตะกี้ขับรถอยู่20 นาทีเดี๋ยวนี้2 ชั่วโมงก็ แล้วเดือนรับค่ารถ เอ้าบ่เว้าดอกเรื่องรถติดติดเบิ้ลแหละเอ้า อันนี้ครับผมนะ
ลองเรื่องความจับความนัว ถึงยามใดก็แซ่บสายเนื้อ อืม อืม
อืม อืม
ฮู้แต่ว่าแซ่บอย่างเดียว คันลาบสุกใส่อันเลือดนี่ ใส่ใบบักกูด ซอยใบบักกูดใส่หลายๆ นี่ โอ้ย หอมคักเลยพี่น้อง นี่จ้ะ
คือเขาแยกใบบักกูดออกต่างหาก
จ้ะ เป็นไง
เอาละครับผม โอ้ อิ่ม
อิ่มไปแล้ว ยังมีอีกรอบสอง
แม่นครับผม เอาละครับผม เฮ็ดให้เบิ่ง จิ้มให้เบิ่ง กินให้เบิ่ง ยั่วๆ กันอยู่ ให้บ่ว่าทางไกลทางไกล ให้ลุกขึ้นมากระปรี้กระเปร่าในการทำงานทำการ
เมนูนี้มาร้านสั่งได้จ้ะ
สั่งได้ครับผม
ยายนงจัดให้
สิเฮ็ดแบบดิบเลยก็ได้ หรือแบบสุกก็ได้นะครับ
จ้ะ
เอาล่ะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า